แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร
เช้าแล้วเหรอเนี่ย คุณมน คุณมนตื่นนะคะ คนบ้า คนฉวยโอกาสตื่น
นี่ เป็นไรปิยฉัตร ฮะโวยวายอะไรแต่เช้าเนี่ย
ก็แล้วคุณมนทำอะไรล่ะคะ
ฉันไม่ทำอะไรเธอไม่ทราบนะ
ก็เมื่อคืนคุณนอนตรงไหน แล้วทำไมตื่นมาถึงไม่อยู่นี่ล่ะคะ
ฉันบอกแล้วไง ฉันจะควบคุมเธออย่างใกล้ชิด ไม่ให้เธอทำอะไรคุณแม่ฉันได้หรอก อีกอย่าง ตอนกลางคืนดึกๆมันหนาวจะตาย เธอเล่นน้ำผ้าห่มมาห่มคนเดียวแบบนี้ ใจฉันทำยังไงล่ะ นี่ แกแค่ห่มผ้าห่มผืนเดียวกัน ทำเป็นโวยวายทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
อย่างนั้นหรอกเหรอ
ป้าเจียง
ป้าเจียน
แหม ฉันก็เพิ่งรู้นะ ว่าการที่หญิงสาวไปนอนร่วมเตียงร่วมหมอนกับชายหนุ่มเนี่ยแกมองเป็นไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอย่างนั้น
ใครนอนกับใคร ตมนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะลูก
คุณแม่ตื่นแล้วเหรอครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยนะฮะ ปิยฉัตรเขาอาสามานอนเฝ้าคุณแม่ แต่ผมไม่ไว้ใจ เลยต้องมาเฝ้าเขาอีกทีหนึ่ง มันเท่านั้นเองครับ
แต่อย่างนี้เขาเรียกว่าฉวยโอกาสนะ
ป้าเจียนครับ ผมไม่เคยฉวยโอกาสกับปีเขาหรอกนะครับ แค่เรานั่งข้างกัน ใช้ผ้าห่มผืนเดียวกัน ไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ วิ
ไม่มีอะไรเหรอคะ นอนกอดกันทั้งปีทั้งคืนเนี่ย ไม่มีอะไรเหรอคะ
วิ
วิ่งนึกไม่ถึงเลยนะคะคุณมน ขนาดเรากำลังจะแต่งงานอยู่แล้วแท้ๆคุณมนจะไปยุ่งกับนางปีอีก
ผมบอกไว้เป็นสิบครั้งแล้วนะครับว่าผมไม่ได้ทำอะไรเขา ผมไม่นอนเฝ้าคุณแม่เพราะกลัวเขาจะทำร้ายคุณแม่
วีไม่เชื่อ
วิเดี๋ยวสิครับฟังก่อน
ปล่อยวีไม่อยากฟัง
นี่วิ ผมจะปลดวิทำไมล่ะ อีกอย่างนะคุณแม่ก็นอนอยู่ตรงนั้น ผมจะทำอะไรเขาได้ฮะ
หมายความว่า ถ้าไม่มีคุณหญิงป้าเนี่ย คุณมนกับเลืองปีก็คงจะมีอะไรต่อไหนถึงไหนแล้วใช่ไหมคะ
โธ่วิ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะหนูเว ถึงตามนเขาคิดจะทำอะไร แม่ปีเขาก็คงไม่ยอมหรอก เพราะแม่ปีเขาไม่ได้ใจง่ายเหมือนใครบางคน
ป้าเจียนครับ
ฉันบอกว่าอย่าเพิ่งขัดได้ไหม ฉันเพียงแต่จะพูดให้ฟังว่า ตัวฉันเองก็ไม่ได้เห็นด้วยหรอกนะที่ตามนจะไปนอนเฝ้าหนูปีอย่างนั้นทั้งที่มีแม่ทับทิมอยู่ด้วย
แต่ผมไปก็เพื่อจะ
ไม่เห็นด้วย คืนนี้คุณมนห้ามนอนเฝ้านางปีอีก หรือถ้าต้องให้คนนอนเฝ้านางปีจริงๆก็ให้นางสะอาดไปแทน
นี่ไม่ต้องให้ใครมานอนเฝ้าทั้งนั้นแหละ ฉันรับรองได้ ว่าแม่ปีไม่มีวันทำร้ายทับทิม ฉันกล้าเอาหัวเป็นประกันนะ แกจะยอมเชื่อฉันสักครั้งไหมตามน
ดี คืนนี้ฉันจะได้จัดการกับนางแก่ทับทิมสักที
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับโอ้โหใจเย็นครับ
เฮ้ย
ใจเย็นครับ เป็นไงบ้างครับ
ผมบอกแล้วใช่ไหม ว่าผมต้องออกจากโรงพยาบาลของคุณอย่างเร็วที่สุดแล้วนี่มันอะไรไอ้เฟือกบ้าเนี่ยเอามันออกไป
หมอบอกแล้วไงครับว่ากระดูกของคุณมันร้าว ถ้าคุณไปไหนมาไหนด้วยความใจร้อนขนาดนี้นะผมว่าคุณอย่าแย่ไอ้ที่ผมใส่เฟือกไว้เพื่อที่ให้คุณอยู่เฉยๆสักระยะหนึ่งนะครับ
แต่ผมอยู่ที่นี่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะหมอ อกผมจะแตกตายอยู่แล้วผมไม่อยากอยู่ที่นี่เข้าใจไหม ถอดเฟือกให้ผมเดี๋ยวนี้ ผมมีหนี้แค้นต้องรีบไปชำระสะสางเข้าใจไหม ฮะ นางวิยดา แกจะต้องพินาศ